สวัสดีค่ะ สินค้าใหม่จาก Asguard เข้าแล้วนะคะ น้องคนนี้รุ่น 2126 น้องเป็นรองเท้าเซฟตี้ที่มีน้ำหนักเพียงข้างละ 485 กรัม น้องเป็นรองเท้าหนังล้วนนะคะ กันน้ำได้ น้ำไม่ซึมเข้ารูเชือกนะคะ ส่วนตรงหัวรองเท้าจะเป็นหัวเหล็ก ซับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีค่ะ และส่วนพื้นเสริมเคฟล่า คุณสมบัติกันลื่น กันทะลุ ด้านในรองเท้าเป็นการเย็บตัวรองเท้าติดกับพื้นรองเท้าค่ะ ใส่ได้นาน ใส่ได้ทน ใส่ได้สบาย พื้นไม่หลุดไม่อ้าแน่นอนค่ะ ทางร้านยังแถมแผ่นรองรองเท้าที่มีความหนานุ่มใส่ไปให้ลูกค้าทุกคู่เลยนะคะ ขนาดไซส์มีให้เลือกตั้งแต่ไซส์ 38 ถึง 46 เลยนะคะ สนใจรองเท้าติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ